มีอะไรเหรอ หรือเสาร์ที่คิดถึงกัน เรื่องของเครือข่ายครูชุมนุมแสดงจุดยืนต่อการละเมิดสิทธิมนุษยชนในการแสดงออกทางการเมืองเยาวชนในสถานศึกษา คิดจะบานปลายหรือไม่ก็คงไม่มีใครอยากให้บานปลายหรอกเนาะ นะไม่ว่าจะครูเพราะนั้นก็มีความคิด ซึ่งมันมีสองทางเสมอนะ ไม่ว่าจะครูหรือนิสิตนักศึกษาผมคิดว่า มันเรื่องที่จะต้องเข้าใจกันนะว่าการแสดงออกทางการเมืองเนี่ยทำได้ตามรัฐธรรมนูญใช่ไหม แต่ข้อสำคัญที่สุดคือต้องเคารพกฎหมายด้วยนะมันมีกฎหมายลูกกฎหมาย ที่อะไรล่ะ ในเรื่องรัฐธรรมนูญทุกมาตรามันจะมีกฎหมายลูกอยู่เสมอนะเพราะฉะนั้นก็ขอให้ดูตรงนั้นด้วยนะไม่ใช่ไปการละเมิดสิทธิ์หรอกถ้าละเมิดสิทธิ์ก็ไม่ให้ชุมนุมสิใช่ไหมก็ชุมนุมได้แต่จะทำผิดกฎหมายก็แล้วกันนะครับ ในเรื่องการชุมนุมใหญ่ผมก็คาดหวังว่า ไม่อยากให้รุนแรงขึ้นนะหรือมากขึ้นเนี่ยมันไม่เป็นผลดีกับประเทศในเวลานี้เลยนะ เพราะยิ่งในสถานการณ์โควิดนี้ด้วยนะครับ ในเรื่องของในสภาก็มีการเคลื่อนไหวในเรื่องเหล่านี้ที่เขาเรียกร้องอยู่หลายข้ออยู่แล้วล่ะนะก็ขอให้รับฟังตรงนี้ไปด้วยนะครับ เรื่องของการรับจำนำข้าวอันนี้ผมได้สั่งการให้ฝ่ายกฎหมายของเราให้เราไปดูได้ติดตามเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับว่าผลการดำเนินการเป็นอย่างไรนะครับ เรื่องขาดอายุความ เดือนมกราคมปี64อะไรต่างๆนี้ก็ยังมีเวลาอยู่นะ ก็ติดตามเรื่องนี้เป็นพิเศษอยู่แล้วเราไม่เคยทอดทิ้งในเรื่องเหล่านี้นะครับ เรื่องของ ยกเลิกคลินิกอันนี้มันเป็นสิ่งสำคัญเพราะว่ารัฐบาลเราก็มุ่งหวังในเรื่องของการแก้ปัญหาการทุจริตอยู่แล้ว อันนี้เป็นการทุจริตซึ่งมีหลักฐานชัดเจนนะก็เป็นการบริการตามกฎหมายไปนะครับขณะเดียวกันก็ต้องดูแลสถานบริการให้กับประชาชนทดแทนไปด้วยนะ ก็มีจำนวนมากพอสมควรนะครับอันนี้คือสิ่งที่เรา เป็นจริงเป็นให้ความสำคัญในเรื่องของการแก้ปัญหาการทุจริตนะครับได้มีการรายงานมาอย่างต่อเนื่องนะครับ จากกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ในเรื่องของการลักลอบค้าสัตว์ป่าผมคิดว่า น่าจะยังคงมีอยู่นะเพราะฉะนั้นก็นี้ผมได้สั่งการให้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับได้ติดตามในเรื่องนี้เป็นพิเศษ แล้วก็สอบสวนในกรณีที่เกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นนะเป็นเรื่องที่น่าเสียใจที่เราสูญเสียบุคลากรไปทั้งสองคน นะครับก็อาจจะด้วย อะไรล่ะอารมณ์ด้วยต่างๆเหล่านี้ซึ่งมันไม่เป็นผลดีเลย นะผมได้เน้นย้ำไปแล้วว่าเรื่อง สัตว์ป่าที่หายไปสัตว์ป่าที่ตายเลยต้องหาคำตอบให้ได้และในส่วนที่เสียชีวิตทั้งสองคนผมก็เสียใจคนหนึ่งก็ลงไปตรวจสอบยังไม่ทำอะไรเลย นะคนที่สองก็สัตวแพทย์นะซึ่งเขาอาจจะไม่เข้าใจว่าเขาถูกย้ายจริงๆแล้วผมก็ถามว่าย้ายไปเลยหรือเปล่าก็ยังไม่ได้ย้ายไปเลยนะเพื่อจะสอบสวนหาข้อเท็จจริงแค่นั้นเองนะครับก็น่าเสียใจกับครอบครัวทั้งสองฝ่ายสองท่านนะครับ ก็ผมได้กำชับนะครับว่าจะต้องรับผิดชอบกันทั้งหมดนะว่ามันเหตุการณ์มันเกิดมาได้อย่างไรนะต้องไม่ซ้ำรอยเกิดขึ้นอีกแล้วการก็ย้ำไปว่าต้องรักษาทรัพยากร ก็คือเก้งสีขาวไว้ให้ได้ใช่ไหม นะเหลืออีกตัวเดียวนะเพราะฉะนั้น ก็คิดว่า จากนี้ไปก็คงจะเป็นบทเรียนนะให้กับ ทุกองค์กร นะให้เอาใจใส่ดูแลต่างๆให้มากยิ่งขึ้นนะครับเพราะมีการสูญเสีย มากมายนะโดยเฉพาะยิ่งชีวิต นะและทรัพย์สินพวกนี้ นะที่ต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับขอบคุณนะฮะ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากนิว18 กันนะคะ